โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV และในวันนี้เรามาอยู่เกม Roblox กันอีกแล้วไม่ใช่ อยู่ในเกม Car Parking นะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผมก็อยากที่จะมาแจกเงินผู้เล่นใหม่นะครับให้แบบมีไฟเล่นขึ้นมาแบบอยากเป็นสุลต่านอะไรเนี่ยก็อยากเป็นสุลต่านครับวันนี้ก็เตรียมเงินมา 49 ล้านนะครับไม่จะโมก็งบในวันนี้ผมจะเอาไปแจกให้หมดเลยนะเงินผมหาไม่ได้นะครับก่อนที่จะไปแจกเงินนะครับผมก็อยากที่จะรีวิวรถก่อนนะเพราะว่าผมเพิ่งแต่งเสร็จ แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับไม่รู้จะรีบพูดไปไหนเนี่ยพูดแบบปกติดีกว่านะครับไม่ต้องรีบนะชิวๆนี่นะครับผมรถคู่ใจคันใหม่ก็ว่าได้นะครับรถคันนี้นะมันใส่เครื่อง 1,600 มาได้นะครับแต่ผม GG มาอีกแล้วนะก็ GG นะครับทำ 1,600 แบบไม่ใช่รถสเต็ปมาแบบ 1,600 เฉยๆเลยนะครับ จะมีโลโก้ Toyota แล้วก็ชื่อ AiBoxzTV นะครับข้างล่างก็จะมีแบบลางๆนิดหน่อยนะครับไม่รู้ว่าจะใส่ไปทำไมนะแต่ก็ใส่ให้มันดูเต็มๆไปงั้นแหละมันดูไม่ค่อยเห็นเนาะต้องเป็นมุมกล้องในรถนี่นะครับทุกคนผมทำเป็นแบบไฟอ่ะแต่ของปลอมนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรที่จับอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับฝั่งนี้ไม่มีนะมีแค่ฝั่งเดียวแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยังไม่ได้จูนนะก็เครื่อง 1,600 อย่างที่บอกไปข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน มี AiBoxzTV แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแกะรหัสป้ายทะเบียนผมนะครับก็คือตัว S เนี่ยย่อมาจากคำว่า Sunday นะครับ Sunday ก็คือวันอาทิตย์วันที่ผมเกิดและ 26 ก็คือวันที่ผมเกิดเหมือนกันนะครับแล้วก็ FR ย่อมาจาก February นะครับก็คือเดือนกุมภาพันธ์2006 ก็คือปีเกิดนั่นเองนะก็ประมาณนี้แหละก็ข้างล่างนะครับจะเขียนว่า Rocket Bunny นะครับก็เป็นชุดแต่งของรถคันนี้นะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่ว่ามันเหมือนนะก็เลยคิดว่าใช่นั่นแหละก็เลยเขียนไปมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็แบบว่าจะแต่งลายเพิ่มอยู่นะแต่ยังคิดไม่ออกนะครับผมไป เราไปเริ่มทำการแจกเงินกันเลยดีกว่า ไม่เรามาเกิดข้างบนเลยว่ะดูเหมือนแบบจะเป็นใจฮะโอ้ยแหลกเหี้ยอะไรเนี่ยคนเยอะนะครับมันก็เลยแหลกนิดหน่อยเย็ดลูคันนี้โคตรเท่เลย NSX นะครับผมโคตรเท่อะโอ้มีใครจะมาขายไหมกระบะมา ผมจะไม่ซื้อรถที่ผมมีอยู่แล้วนะถ้าผมซื้อไปก็รถผมก็หายอ่ะ ไม่มีใครขายครับผมย้ายเซิร์ฟ
2,000 years later.
มาเลยครับเฮ้ยมีคนเอ้า รถต่ำไป มีคนขายวะ R35 โอเคผมยังไม่ได้แต่งเอาไว้นะครับก็ พอที่จะซื้อช่วยได้อยู่นะ โอ้99 ล้านเลยเหรอ กูจะซื้อมึงยังไงอะโหลซื้อยังไงเงินไม่พออะไรวะพอจะมาช่วยคนแม่งไม่เจอคนขายเลยแต่พอจะมาเอ้ยกระบะเรามีแล้วโทษทีว่ะเพื่อนเรามีแล้วว่ะ โอ้ยนี่ก็99 ล้านใครมันจะไปซื้อได้ไปย้ายเซิร์ฟครับนี่ไง RX7 20 ล้านว้าว RX7 20 ล้านว่ะแต่ RX7 ผมมีแล้วอ่ะผมทำเครื่องเอาไว้แล้วด้วยซื้อไปได้ไหมเครื่องเราค่อยทำใหม่ก็ได้เนาะถือว่าช่วยคนละกันโอเค20 ล้านไปเลย มาช่วยครับเฮ้ยลัมโบอ่ะสวยซื้อ2คันเลยแล้วกันเดี๋ยวนะลง เอ้าอย่าเพิ่งออกไปดีน้อย20 ล้านวาลัมโบอ่ะ เอาสิครับไม่ลังเลเลยว่าช่วยคน โอเคไป4 ล้านสวยน้องเอาไปเลยน้อง4 ล้าน4 ล้านไปเลยน้องตอนนี้เราเหลืองบอยู่5 ล้าน <laughs> อุ้ยไม่มันหมดเร็วจังวะตั้ง50 ล้านเลยนะเว้ย2 คันแม่งโอ้โหเฮ้ยมีคนอุ้ยอีโวโคตรสวยเลย ว้าว สวยจ้าสวยจ้าโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้เติมสต็อกมาอีกรอบนึงแล้วนะครับก็เป็น49 ล้านเหมือนเดิมละมาคลิปนี้เนี่ยผมจะหมดไปเป็น100 ล้านเลยหรือไงวะ <laughs> เพื่อช่วยคนนะครับเราก็ยินดีทำด้วยความเต็มใจ ไม่มีใครขายเลยทุกคนเซิร์ฟนี้ก็เฮ้ย กระบะรุ่นนี้ขายบอขายบอขายบอ ขายบอขายนะเดี๋ยวซื้อให้มาขายขายขายไหม1 ล้านบาทสวยครับน้องจัดไป เอ้าโอเคดิ ซื้อดิเรียบร้อยซื้อแล้วนะครับ1 ล้าน ขายไหมเคอรี่ ขายไหมดูทรงแล้วจะขายนะครับทุกคน โอ้โหไปขายพ่อมึงเถอะราคาอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยไปแล้วคนเขาอุตส่าห์จะช่วยดูมาขายที่ราคากวนตีนกันชัดๆเลย99 ล้านเกินปุยมุยโอ้โห มีคนขายเต็มเลย เอ้ารีบออกไปทำไมอ่ะ20 ล้านรุ่นอะไรนี่ ต้องดูรุ่นก่อนนะครับเผื่อมันซ้ำกับรถเรารุ่นนี้เราไม่มีว่ะ เรียบร้อยครับซื้อไปอีกหนึ่ง รุ่นอะไรรุ่นนี้เราก็ไม่มีครับซื้อไปอีก1.5 ล้าน ไปเลย สวยๆโชคดีน้องโชคดี เรามาช่วยผู้เล่นใหม่นะครับเพื่อที่จะให้มีไฟเล่นเกมนี้มากขึ้นแบบให้คนมาเล่นเยอะๆอะไรเงี้ยเราเหลืองบเท่าไหร่เหลือ26 ล้านชิวๆไปย้ายเซิร์ฟเลยไม่น่าจะมีคนละหรือเปล่า มีไหม มีไหมมีไหมไม่มีไปแล้วไหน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 ขายเท่าไหร่30 ล้านโอ้ไม่พอว่ะ25 ล้านได้ปะเอ้ยซูเปอร์เราซื้อไม่ได้นี่หว่าเรามีแล้วเฮ้ยนี่มันเซิร์ฟเดิมนี่หว่าเอ้ย ไอ้คันนี้ยังจอดอยู่หรอว้าวยังจอดอยู่ยังไม่ไปไหนไม่ใช่ RX ดิเชี่ย EVO อะไรวะ RX อะไรของเนี่ยหลอนอะไรเนี่ย map ทะเลทรายก็ โอ้ย ลื่นดีนะ map ทะเลทรายก็โคตรลื่นอ่ะดีละดีละมาแล้วครับโห EVO เรามีแล้วนี่โอ้เสียดายว่ะ เรามีแล้วเรามีแล้วช่วยไม่ได้โอ้โหกระบะก็มีแล้วโอ้อะไรวะ มีหมดแล้วอ่ะเราลงมาเซฟทะเลทรายอีกรอบนึงแล้วกันครับทุกคนอะไรขายเท่าไหร่เอ้ย4.5 ล้านมาได้อยู่ได้อยู่ ซื้อเลยซื้อเลย4.5 ล้าน เรียบร้อยครับน้องอะไรอะตามหา007ครับโหดูมันตั้งชื่อดิขายอะไรให้เราอะ EK โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ได้อยู่ EK รถละอะอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย เอ้าอะไรวะฮะ เฮ้ย Lightning McQueen Lightning McQueen Lightning McQueen โคตรสวยว่ะ เชี่ยยังสวยอ่ะโคตรสวย Lightning McQueen เออ เท่เท่เท่ อีก22 ล้านเลยอ่ะทุกคนเงินเหลือตั้งเยอะ เฮ้ยเฮ้ย35 35เอ้ยไม่ใช่ดิ34 34ผมยังไม่ได้แต่งไว้นะครับ ขายเท่าไหร่6 ล้าน สวยน้อง6 ล้านมาจัดมา มาช่วยมาช่วย เอาเลยรถผมหาย อ๋ออยู่นี่โอเค หลอนหลอน เฮ้ยโห เชดลายนารูโตะโคตรสวยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นแฟนคลับนารูโตะด้วยเจออย่างนี้ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น โว้โอ้ย โว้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 อย่างนี้ต้องลงดูเอ้ยกะอาระด้วยว่ะ โอ้โหโคตรสวย ลายกะอาระ ด้านข้างเขียนว่านารูโตะ เชดลูชิบูเดนเอ้าออกไปแล้ว อ๋ออยู่นี่ เขาวิ่งตามมาดู FC นารูโตะครับ FC นารูโตะ อย่ารู้ขอดูข้างหลังหน่อยข้างหลังไม่มีอะไร โอเคมีใครมาขายไหมเอ้า คันเดิมยังจอดอยู่ ที่มันทำได้ไงวะเนี่ยดูดิ โอ้โคตรโหด ไปย้ายเซิร์ฟต่อครับ โอ้โหพ่อค้าเยอะเลยเว้ยเซิร์ฟนี้ มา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 ลูกค้ามาละ กระบะอ๋อโอ้ยเกือบกดซื้อแล้วกระบะเรามีแล้วนี่หว่าลืม เคคันนี้ไม่มี ซื้อไปเลย เอ้าไปไหนแล้ววะอีกคันหนึ่งอ่ะอีกเท่าไหร่วะอีก15 ล้านเนี่ยโอ้ยกระบะเสียดายเรามีแล้วไว้3 ล้านโอเคต้องราคาอย่างนี้ดิ ถึงค่อยน่าซื้อหน่อยนะครับ ขายบอ 10M 10M มา 10M พร้อมปิด โอ้โห20เว้ยไม่พอ พร้อมปิด 10M พร้อมปิดสวยคนนี้มันเห็นว่ะ คนนี้มันเห็นว่ะเอาดิ เอาดิครับ จัดดิเรียบร้อย <laughs> กูได้รถเรืองแสง เหลือ2 ล้านได้ไหม ได้ไหมเดี๋ยวโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเอาอ่ะผมจะใช้ให้หมดเลยนะครับก็เหลือแค่เนี่ย2.1 ล้านอ่ะ สวย จัดมา เป็นไงสุลต่านหมดแล้วนะครับก็ ถ้าใครอยากให้ทำอีกก็ต้องถ้าคลิปนี้ถึง50ไลค์นะครับมี EP 2 แน่นอนสำหรับซีรีส์สุลต่านแจกเงินนะครับผม
Stay with me. 真夜中のドアを叩き。